สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมมี
ยำหมูยอกุ้งสดครับผม
จานใหญ่ๆคุณผู้ชม
เป็นตาแซ่บครับ
บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับผมอากาศหนาวเริ่มลงมาแล้วนะครับ
ใช่
ช่วงนี้ก็เตรียมรับปากแตกนะครับผม
ปากแตกแข้งแตกไปแล้ว
แซ่บไหมเนี่ยนนท์เป็นคนยำเนี่ย
แซ่บ ปูมะนาวหมดเป็น10 ลูกเลย
โอ้โห
ไม่แซ่บได้ไง
กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆหมูยอเด้งๆครับผม ลุย มาคุณผู้ชม
นัวนัว
ชิมน้ำยำก่อน
แซ่บแน่นอน โอ้กุ้งสุกเลย
กุ้งสุกใส่มะนาวเยอะ มันเปรี้ยวนำใช่ไหมล่ะยำอ่ะ
ใช่ เปรี้ยวหวานตาม
มีแฟนได้แล้ว
เป็นแบบครับ แล้วแน่นอนสิ เฮ็ดกับเก่าเป็น
ทำยำอร่อยก็มีแฟนได้แล้ว
นะ
โอเคเนี่ย พอไปวัดไปวาได้
เอ้า จะอร่อยก็ไม่อร่อยนะ
มันจะอร่อยกับพี่ได้ไงล่ะ
โอเค
ก็พี่ต้องอร่อยกว่าอยู่แล้ว
เอาก็ได้ก็ได้ให้เครดิตเขาหน่อยคุณผู้ชม
เมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ชมมันหนาวมาเนาะแล้วลมเนี่ยลมเย็นมากเลย
ลมมา เช้ามานี่น้ำค้างมาแล้ว
ค้างอยู่ไหน
นะเบาะรถไงเบาะรถจอดรถทิ้งไว้ ตอบไม่ทัน
<laughs>
หน้าหนาวปีนี้น่าจะหนาวมากเลยนะ เพราะมันเย็นมาก
หน้าหนาวปีนี้ไม่รู้จะกอดใครเลย
กดผมอะไรนะ
เหม็นขี้เตาแห้
ไม่เหม็น คิดไปเองแหละ ไม่เปรี้ยวมะนาวบีบเพิ่มไหมกัน ถ้าไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เหรอ
ใส่เป็นกีบมาอยู่ นั่นแหละ
พี่เป็นคนชอบเปรี้ยว
อ้าวไม่ชอบหวานแล้วอ่ะ
ไม่เวลายำอะไรเงี้ย
อ๋อ
ให้มันเปรี้ยวนำอ่ะมันจะอร่อย
อันนี้ใส่ปลาร้าด้วยเนี่ย มันเลยนัว
ถ้ามียอดมะพร้าวนะคุณผู้ชม ใส่ยอดมะพร้าวไป ใส่ไข่แดงเค็มไปวันนี้พี่หาไม่ได้ไง
ไม่มะพร้าว อ๋อยำมะเปล่า มันๆหน่อย
มันจะกรอบมันจะหวาน
ไข่แดงเค็มเอาไข่เค็มแทนไม่ได้ไข่เยี่ยวม้าก็ได้
แล้วก็ มันจะเละดิ ทลายกำแพง กำแพงใจ
แหมช่วงนี้เกี่ยวกับใจเกี่ยวอะไรบ่อยยัง มีปมไหมเนี่ย
คนโสดอ่ะ กินกันสองคนคุณผู้ชม ทำยำมาเป็นหม้ออยู่ข้างล่างนี่เป็นหม้อเลยครับผม
น้องหงอยเลย
ใส่กุ้งมาเป็นตั้งโล หมูยอ ไอ้ มัดใหญ่2 มัด
สองแท่ง
กินกันสองคน
หมดก็เก่งแล้ว <laughs> แต่หมูยออันนี้อร่อยมากเลยเนี่ย มีหลายแบบนะไม่ใช่หมูยอ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
กระเทียมโทนเนาะ
กระเทียมโทน
แต่ไม่ค่อยได้กินยำไงกินแต่ตำ
แล้วจะไปตกกุ้งอีกเมื่อไหร่
ทำไม
ไปกินกุ้งยักษ์
พักก่อน2 วัน 3 วันแล้ว โอ้โหกำลังกินไป2-3 วันนี่กินกุ้งอีกแล้ว
ใช่ชอบ ผมไม่เคยเบื่อหรอกเหมือนกินส้มตำนั่นแหละ
คุณผู้ชมจะเบื่อเอา
เหมือนที่ผมพูดอะ เวลาเราชอบอะไรเราไม่เบื่อหรอก จริงไหม เวลาแบบรักใครเงี้ยเราก็ไม่เบื่อหรอกเพราะเราชอบ อยู่ยาวๆ เราไม่ตัดบทนะ <laughs> แต่ลูกชิ้นปลาผมชอบมากเลยอร่อยมาก
ลูกชิ้นปลาพี่ไม่ชอบ
อ้าวไม่ชอบอ่ะ มันดีนะ
มันคาวๆ
ไอ้เหี้ยอะไรได้จะเกรดไม่ดีแล้วล่ะ
เกรดศูนย์ บางคนก็เทอมนี้เนี่ยจะศูนย์แล้วแหละ
โน
เดือนเทอมที่แล้วกี่ศูนย์
ไม่ติดครับผม ติดล่าสุดติดตอนม.5
สมัยนี้ติดศูนย์ก็คือแบบ ปึกที่สุดอะคุณผู้ชมปึกที่สุดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องยอมรับผมไม่เก่งทุกวิชาไง โดยเฉพาะ อังกฤษกับคณิตเนี่ยผมไม่เก่งเลย
มันก็ไม่ได้ มันก็ถึงสุดๆแต่ถึงจะได้ศูนย์นะเอาจริงๆ
ไม่ใช่สุดมันก็ติดกันหลายคน10 กว่าคนอยู่น่ะ
นั่นแหละปึ๊กปึ๊กขึ้นน่ะนะคุมขึ้นน่ะ
ไม่ถนัดไงผมยังไม่ถนัดแต่วิชาถนัดผมเกรด4เลยนะ
เขาที่
ไม่ <laughs> ถีบมากสุดก็เกรด2อ่ะ
ผมไม่เคยมีเกรดศูนย์เกรด อะไรคุณผู้ชม
กี่โมงครับ
ผมมีแต่ 2.5 ขึ้นอ่ะ1อะไรไม่มีอ่ะ
กี่โมงครับ
ที่มองไปดูได้เลยครับ
<laughs> เมื่อกี้
นะมาดูเลยครับผม ส่วนมากจะ4อ่ะ
พี่เกมชอบเล่าให้ผมฟังไงคุณผู้ชมยายผมก็เป็นชอบพูดอย่างนี้แหละ
ก็จริงอ่ะ เฮ้ยหมูยอส
หมูยอหมดเลย
องมัดนี่
พี่เกมหั่นมาชิ้นใหญ่อ่ะ สุดยอดเลย
เกรดรวม 3.54 อ่ะ
ได้ที่เท่าไหร่ของห้องอ่ะ
มันไม่มีที่ ไม่เกรด
อันดับนะอันดับห้องนะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ ผมได้สูงสุดที่4เนี่ย ดีสุดละ
อะไรสิ
อันดับ4ที่4ของห้อง ดีสุดแล้วห้อง32คน จริง แต่ที่4ของห้องอ่ะเก่งไหมอ่ะ พูดไม่ออก
ผมถึงบอกไง จบมาให้เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายก็มีเงินล้านได้นะ
ก็ใช่ไง
จากเงินล้าน
ให้ผลิตลูกควาย <laughs> ผลิตเองเลยอ่ะ
น้อย
ปั๊มเองเลยเอา
<laughs> no
แต่ได้ไม่ต้องเอาน้ำไอ้
ปั๊บเป็นควาย
ให้ปั๊มเลยปั๊มลูกเองเลย
ไม่
กุ้งเต็มเลย
บ่หมดหรอกครับไหล
บ่หมดเอามาอย่าง
ผมจะอิ่มหมูยอเนี่ย
บ่หมดใส่มาอย่างไรใจ
พี่เจมเอามา
นี่หมูยอเต็ม เนี่ยลมมาแล้วแบบขนลุกเลยคุณผู้ชม
หนาวมาก
ลมหนาวอะ
ใช่
ดูว่าปีนี้มันจะหนาวนานไหม ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะ ร้อน
แต่ตอนกลางวันก็ยังแดดแรงอยู่นะ มันเพิ่งมาบดตอนประมาณบ่ายๆ
มันมีฝนมาด้วย มันเลยหนาว หากินหมูยอแล้ว กุ้งกินบ่อยแล้วดิ ไหนบอกว่าไม่เบื่อกุ้งอ่ะ
กุ้งมันดิบไง กินมันสุกบ้าง กุ้งสะดุ้งอะไรเงี้ย
มันสะดุ้งจนจะสุกแล้วไหนไหม
เออสีเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
มันซิดมันนี่มะนาวแล้วเนี่ย มันสุกแล้วกัดไปปุ๊บเหนียวแล้วเนี่ยเหนียวหนึบแล้ว นี่หมูยออร่อยนะ
เย็นนี้ผมว่าเช็ดตัวพอแล้ว ไม่อาบน้ำหนาว
เข้าใจ
หอม จีนหอมอ่ะ <laughs> อย่าทำหน้ากันไง
ตัวใหญ่ๆนะครับ
เอาเลย รุ่นพี่เกมหนาวไหมเนี่ย10 กว่าปีที่แล้วอะ สมัยเรียนอยู่อะหนาวไหม
ตอนกลางวันอะหนาว ต้องใส่เสื้อกันหนาวทั้งวันเลยเพราะลม มันมีลมอะลมหนาว
เห็นบอกว่าต้องเอานี่เอาน้ำมาใส่ถังสีตากแดด
เมื่อก่อนไม่ใช่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ ต้มเอาบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
ต้มก็เปลืองแก๊สเปลืองถ่านเปลืองฟืนคุณผู้ชม เมื่อก่อน ต้องประหยัดที่สุดแล้วบ้านเมื่อก่อนจนไง ก็ต้องเอาถังอะมาตากแดดไว้ตอนเย็น4 โมงเย็นกลับมาต้องรีบอาบน้ำเลย เมื่อก่อนพัดลมก็ไม่มีนะ หน้าร้อนพัดลมไม่มีนะที่บ้านอ่ะ
เนาะ
ต้องใช้กาบหมากคุณผู้ชมตัดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนวีอ่ะพัดเอา
ใบง่ายให้เนาะ
พัดลมไม่มีนะเมื่อก่อนจริงๆตอนที่เป็นเด็กอะ แม่จนมาก
ธรรมดาครับคนบ้านนอกแบบเรา
พัดลมก็ไม่มี อะไรอ่ะ จะกินอะไรแต่อย่างก็ลำบากไม่ใช่มีอะไรกิน เพื่อนมีเกม เมื่อก่อนเกมกดใช่ไหมเกมไอ้
เคยเล่นอยู่
คนนั้น ไม่มีตังค์ซื้อ ต้อง ไปขอยืมเพื่อนมาสัก 2-3 วัน
ก็ยืมนานยังไง
ยืม มาเล่น กินหลายก็ แซ่บหลาย อู้ไปเล่าเรื่องสมัยก่อนก็เบื่อก็ยังให้หมอ
เพลินปะ
มันลำบากครับผู้ชม ตอนผมเป็นเด็ก เข้าสวนเข้า ทำนาเป็นเด็กๆนี่พ่อทำนานี่ก็ ต้องปั้นคะนาละ
เอาปั้นเขาเนี่ยเขานะ
ปั้นคะนาเพราะว่าคะนามันจะทุกปีมันจะเล็กลงเล็กลง
มันจะเละใช่มันจะเละมันจะเล็ก
เราก็ต้องเอาดินอะ ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ปั้นคะนาโอเคครับวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินยำหมูยอกุ้งสดนะครับผมวันนี้ก็นนท์เป็นคนทำน้ำยำนะครับผม
อร่อยมาก ใช่ปะ
ก็ถือว่าแซ่บน้อยกว่าผมนิดนึงนะครับผม
อร่อยอร่อยเหมือนที่เขาขายปะ ไม่อร่อยเหมือนที่เขาขายไหม
บางคนขายก็อร่อยกว่านี้ บางคนก็ไม่อร่อย
เอา <laughs> อะไรอ่ะ สรุปก็อร่อยคุณผู้ชม
ก็อร่อยพอกินได้นะครับผม ก็แซ่บนั่นแหละนะครับแต่ผมแซ่บกว่าไง
ไปกินน้ำละ โอเค
โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่เถียง สวัสดีครับไปกินน้ำแล้วเผ็ด